และในคลิปนี้เนี่ยผมอยู่ที่ 94 ดาวนะครับ เราจะกดโซโล่ไปตั้งแต่ 94 ดาวเนี่ยไป 100 ดาวนั่นเองนะครับ โดยใช้เวลาเท่าไหร่ยังไม่ทราบนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าการกดโซโล่ครั้งนี้ของผมนะครับ เราจะกดทุกตำแหน่งไปเลยติ๊กทุกตำแหน่งไปเลยด้วยกันนะครับผมแล้วก็กดยืนยันหลังจากนั้นเนี่ยกดหาห้องนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ได้ตำแหน่งไหนเล่นตำแหน่งนั้น ไปดูกันดีกว่านะครับผม ขอภาวนาอย่าแพ้บ่อยนะกัน เกมแรกได้แคสเลนเนาะ เกมแรกเราหยิบเป็นเตลเซียนมานะ ก็ไปดูในเกมกันดีกว่า เกมแรกว่าจะได้ลำเละหรือเปล่า รอคลิปเข้านะ นิดนึงอีกนิดนึง ไม่ตายอีกเหรอ เรียบร้อย เดี๋ยวเราถอยเลย เมดมันน่าจะลงมาแล้ว เดี๋ยวมาเล่นตรงนี้ก่อน สองตัว เคยรีสิโดนนะ แต่มันไม่มีคนขึ้นมาเล่นกับผม เนี่ยได้นะสวย วันนี้ผมได้มาประมาณ 2 ตัวนะครับ โอเคเลยตัวดึงปะ ล่างน่าจะได้หลีซินน่าจะ ยืนไม่ไหวเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกับกีบนะรอกีบกัน อ้าวเสียดาย อะไรนะ ป่าไม่มาเล่นกับเรา โอเค ได้มาอีกตัวหนึ่ง ที่จริงกลางอีกอันหนึ่งได้นะแต่มันไม่มีคนมาตี ผมตีป้อมไม่ค่อยเข้านะ ต้องถอยวะเยอะเกิน ได้ปะอุ้ยมาโคติดเดี๋ยวเราช่วยเลย น่าจะได้ตัวหนึ่งสวย เดี๋ยวเรามาดักตรงกลางดีกว่านะ แฮร์รี่มันน่าจะเดินมาแล้ว โอเค มันกันกลางไม่ได้นะ เอ้ามีลีซินอีกเหรอ โอ้จุกสวยๆจุกไปจุกมานะ จุกเล่นนะ ควานเกียว ได้ปะเนี่ยไม่ได้เสียดาย กดได้ควาน อุ้ยแรงนะผมแรงมากเลยนะ เมื่อกี้ถ้ามี damage เพื่อนตามมาอีกนิดนึงน่าจะได้ สวย ไม่มีคนไปช่วยมาโคอ่ะ ไปทันปะเนี่ย ก็ยังรอดอยู่ นี่ไม่น่ารอดอ่ะ เอาป่ามานะป่ากำลังจะเข้าหลัง โอเคโดนนั่นนะสวยเล่นต่อได้เลย ผู้ดาวผมมันช้าไปนิดนึงอ่ะนี่ขนาดแบบ 40% เหมือนกันนะ คลิปกลางเข้าน่าจะจบได้เลย16 นาที นี่เราแทงเล่นเลยนะ ต้องกลับนะเนาะอุ้ยมันยังรอดอีกเหรอ ถึกมากเลยนะนั่นอ่ะ ที่มันค่อนข้างที่จะวิบวับว่ะ จบไม่ได้ด้วย ไอรีซินมันเคลียร์คลิปแบบ เราเอามันไม่ลงอ่ะ
Love fades, but take care of the club's problem. With an oath,
โอเครีซินโดนนะ ต้องมาช่วยกันตีรีซิน ทันนะทัน แต่มันล็อกเราไม่โดนนะ คลิปเข้าเราผมแทงอยู่ โอเคจบ เกมแรก 15.4 เนาะได้มา Double S นะครับ ก็ได้แค่2ดาว ก็เป็น 96ถ้าเกมนี้ผมได้3ดาวน่าจะ อีกนิดนึงน่าจะได้ละ เกมนี้เราได้ป่าอ่ะน้ำตาจะไหลเกมนี้ผมเล่นเป็นอาร์คนะครับเดี๋ยวเราไปหลอยหลังมันไม่รู้จะได้เปล่าป่ามันรู้หน้าด้วยแคสเป็นฟูจื้อเนาะ โอเค
Now, let me show you the law of the jungle.
สักตัวหนึง ที่มัน CC มันรู้สึกว่าหนักกว่าเราอะ
Sometimes it's fun to get
ดูหน้าแตกให้หน่อย แล้วคือแบบทีมเราไม่มีคนขึ้นมาเลยเหรอ ไม่เจ็บด้วย คือผมไล่ลงมาจริงๆต้อง ยืนให้เรานะ รู้ลูน่ามี ultimate หรอ ไม่มีนะครับนี่ก็หวานเจี๊ยบ อ้าวไอจือหยาไม่กลับ หนีได้นะ ผมไม่รู้มันมีธงหรือเปล่า อ้อมไกลๆแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปตี object ต่อเลยกันนะ ผมไปเอา object เลย บน หรือว่าผมต้องวนไปบนจริงๆวะ
My gut says there's no treasure in this forest.
ปักธงเลยนะ ฟูชิมันถึงเหมือนกันนะเนี่ยเราตีไม่ลงเลย เฮ้ยลูน่าโอเค ลูน่าผมปิดเอง ไม่จะโดนเรา โอเคลูน่าเสียปักธงไปแล้วด้วย ก่อนเลยแล้วกัน แต่ว่างานโคตรไว หาจื่อยา เอ้ามันลงกลับมาที่เดิมอ่ะเนี่ย เอาทำไมมันกลับมาที่เดิมอ่ะ ไอ้นี่อ๋อมันกลับมาเพื่อเรียกเพื่อนนะ ก็หาตัว ไหนน่ากิน เอาเมจแล้วกันนะ ไปเลย ก็จีจาต่อ แล้วก็ลูน่าต่อเลยนะ9 คิวเลยเหรอ เกมไวมากเกมนี้ ลูน่ามันจะเล่นมันอะ โอเคล่วงนะเหลือฟูจื้อตัวเดียว รอคลิปกลางเราน่าจะไหวแหละแต่เสียดาย ยูจิมันไม่มีมานา10ตัวเลยอะ8 นาที ไม่รู้มันจะปักมันจะดึงใครไปปักนะโอเคแล้วตีขับเบาะนี่แหละ แล้วก็ปักธงให้แครี่นะเอาโล่ให้มันแต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีอะ ปล่อยได้ไหมเนี่ย ถอยแล้วถอยดีกว่า ยาเลียไม่มีมานานถอยเลย ป้อมล่างจะแตก ทั้งตัวเหรอ ไปได้มาตัวหนึ่ง คือกระตุกอะไรอ่ะ คือ ไปไหนจ้า สี่ตัวผมไม่ตายเลยเกมนี้ burst damage ได้แรงมากเลยอะตัวเราอะ กูน่าเล่นไม่ไหวจริงๆนะเกมนี้ปักธงรอเลยแล้วก็ ไม่กล้าเข้าไปอะ ไม่อยากโดน shutdown จบเกมนี้น่าจะได้ Triple S นะ ไม่ได้เหรอ 15.5 14 ไม่ตายเลยนะ ก็เกมนี้ได้อีก2ดาวเป็น 98 นะครับ
You're in the Clash Lane.
กลับมา Clash Lane อีกแล้ว Clash Lane วนอยู่กับ Clash Lane เนี่ย 2-3 เกมแล้วนะ เกมนี้ป่ามันเปิดเป็นเซอร์รัสเลยเหรอ แล้วก็โซเอียมนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัว CC ไปถมมันเนาะ เพราะมันมีตัวฮิว เอาซุนเซ็กไปตบแล้วกันนะ น่าจะสบายๆเกมนี้ มันเอาเฮียโน่มา mid นี่ว่า เราเจอกับอัมโบซ่านะ อัมโบซ่าอ๋อ ต้องตีคลิปตัวแรกถ้าอยากได้เวล ปล่อย เปิดบัตรครับผมพร้อมกับการปักธงสวยๆเลย เฮียโน่มันจะเวทนะนั่น ได้ปะเราตีมันได้นะ ผมไปอ้อมดักแล้วกัน คิดว่าเวล2มันจะถึกเหรอ ทำได้ไหมหน่อย นิดนึงนิดนึง นิดนึง <laughs> ตั้งใจจะ execute อยู่แล้วนะ แต่ว่ากลัวมันติดโล่นะครับ แล้วมันจะไม่ทำงานเนาะ
Always be someone left to keep the lights on.
ปล่อยเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเสือรัดมา เอาอุ้ยใครโดนนะเมโดน ได้ไหมนิดนึง ปุ๊บ ยกให้ แล้วก็เก็บคิว 3ตัวละ เดี๋ยวเราพาป่าไปเล่นเลนอื่นดีกว่า อุ้ย ป่าเรา ผมไม่น่าขับเข้าช่องแคบเลย โมซ่ามันไม่กล้าสู้เลยนะ เดี๋ยวเราเว้นดอมไปตีมันแล้วกันนะ ขึ้นมาขึ้นมา เอาเมดไปขึ้นอ่ะ ขอสกิด เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ เราเสีย ultimate ไปแล้วนะโดนนั่น ยิงมา ไกลไปนิดนึง เฮโน่ไม่มี มายูทูบอย่างนี้แหละ โอ้โหนะนิดเดียวจริงๆนะผมปักธงเลยนะ ต้องเอาโล่ทุกคน โอเคถอย ก็ แหวนกลับไปช่วย ได้แค่นั้นแหละ ทำเลนก่อนแล้วกัน ฝั่งมันเริ่มเล่นได้ละ มีโล่ขาวนะ โอเค มาไปกลางต่อแล้วกัน แต่ร้านน่าจะมายกไม่ทันมาก่อน ปักธงด้วยนั่นนะ เราเคลียร์กลางแล้วกันนะ ไอเฮียโน่มันลงมาว่ะ เรายังไม่มี object เลยอะ
Always be someone left to keep the lights on.
ได้ปะ ดีมาช่วยทัน ป้าเกือบลงไปนอนแล้วไง รอบนี้น่าจะได้นะครับ เราต้องมากันป้อมกลางด้วย ของมันเสียเยอะนะเนี่ย รับแครี่หน่อย รับแล้วนิดเดียว นิดเดียว ปัญหาของมันคือมันมีตัวโซเอียมไว้โซเอียมมันไม่มีมานานนะนั่น ดีได้ปะเนี่ย อัลติเมทมันมาแล้วด้วยเฮียโน่ คือมันมายืนเป็นตัวแทงออกมาตรงข้ามหรอ ฝั่งเรายังไม่มีใครออกตัดเลือดเลยนะ เมทเราออกละ มาจะได้นะอาบาซ่า อาบาซ่าไม่มีอันตีนะ เอามีเฉย เอ้ามันรอดอีกแก ขยันรอดบ่อยจริงๆคนนี้ ไม่โดนผมนะ ถอยได้ถอยได้ โอเคกลางมันแตกนะครับ ป่ามันน่าจะ ปวดป่าของเรามากเลยนะเนี่ย กดลด damage นะ แล้วก็ให้ mage ตีสวย เฮ้ยทำไมป่ามันโฟกัสแต่ ไอตัวจีจา จะไปเล่นกับอาลีดีกว่า ไปเกิดใหม่ จริงเอาโซเอียมได้นะเนี่ยมันโอเคโซเอียมตัวอุ้ยตีผิดตัว โดนนะผมโดนนะ เวลาโดนเด้งกลับด้วย มันน่ารอดรอดปะนิดเดียว ไม่ทัน เฮ้ยเอาโลไปก่อนแล้วกัน ไป โอ้ยมันพุงหนามากเลยนะนั่นนะ ไม่ต้อง ulti mage นะจ๊ะ ที่ถูกแล้วนะที่เอาซุนเซ็กมานะครับ คือมันต้องทำซีซีแบบบุ้มบ้อมเพื่อไม่ให้ตัวโซเอมัน อยู่ เรียบร้อย และอาลีโดนเนี่ย เกมนี้ผมซับเยอะนะ ซับไปประมาณ9ตัวเลย งั้นแล้วก็ทีมเลยนะโดนนะเนี่ยโดน เดี๋ยวมัน ultimate พอดีเลยสวยก็ซับไป10ตัวละ ไปครับผมตัวที่11ก็เดี๋ยวเราแทงให้ทีมเลยแล้วกันนะน่าจะจบเลย ขอ2ดาวเพื่อขึ้น100ดาวนะครับเกมนี้ขอลุ้นหน่อยสิ จบที่ 15.6 อยู่แล้วเล่นมา2-3 เกมนี้คือแทบไม่ได้16แต้มเลยนะได้ยากมากเกมนี้ก็น่าจะ2ดาวนะครับ ภารกิจเสร็จสิ้น100ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนในการกดโซโล่นะคือมันขึ้นได้จริงๆเลย คือส่วนใหญ่ผมก็เล่นได้ clash lane กับป่าเนาะขนาดกดทุกเลนแล้วนะไม่ได้ roam ไม่ได้ mage ไม่ได้ตัวของ marksman เลย MVP ของเกมนี้ด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่เราจะได้ MVP เนาะ ซุนเซ็กตามให้มันตรงสายนะครับมันก็จะเล่นได้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการ solo rank 100 ดาวนั่นเองครับซึ่งเราใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณตั้งแต่ 6:30 นเนาะตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วก็ 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีนะครับผม Legend กดยืนยันไปเลยแล้วกันนะปึ๊บก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการกด solo rank ไป 100 ดาวเริ่มตั้งแต่ 94 มั้งโอเคประมาณนี้เนาะถ้าหากว่าทุกคนชอบนะครับผมก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมก็แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊มมั่วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ